สวัสดีครับ Golfza ตากล้องรถซิ่งครับ คลิปนี้ก็มาถ่ายรูปงานแต่งของบังเม่นนะครับ ประธานท้ายรีสอร์ทครับ วันนี้ก็ รถมาร่วมขบวนเยอะมากครับ โอเคเจ้าบ่าวสัมภาษณ์หน่อยวันนี้เป็นไงมั่ง
โอ้ตื่นเต้นครับผม
ตื่นเต้นอยากเจอหน้าเจ้าสาวยัง
อยากเจอแล้วอยากเจอแล้วอยากขึ้นเรือนหอแล้ว
โอเค วันนี้ เพื่อนๆมาเยอะมากเลย
เยอะครับเยอะ
ประมาณกี่คันได้ไม่รู้รถซิ่งเนี่ย
น่าจะประมาณ70คันครับ
ไม่มีที่จอดเลยนะ
ครับ
โอเคนี่ก็บรรยากาศ ตั้งขบวนเตรียมไปหาเจ้าสาวนะครับ
ครับผม
โอเคครับเดี๋ยวก็ไปเจอกันข้างในนะครับ
เดี๋ยวเริ่มด้านในเลยครับ
ครับผม
Y a pas de raison. Y a pas de raison. Choisir son avenir. Choisir la vie. J'ai choisi de pas choisir la vie. J'ai choisi autre chose. Des raisons? Y a pas de raison. Tu n'as pas besoin de raison, l'héroïne, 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 l'héroïne. Y a pas de raison.
ครับก็ เป็นไงบ้างงานวันนี้ครับ รู้สึกยังไงบ้าง
วันนี้ก็รู้สึกดีใจครับ ประทับใจ ทั้งทีนะครับ ชาติเกิดทีนึงก็แต่งงาน ไม่คิดว่ามันแบบผม
ดีใจไหมเพื่อนมาเยอะ
ใช่ใช่ดีใจเพื่อนมันเยอะมาก ไม่รู้ว่านึกไม่ถึงว่าเพื่อนจะมาเยอะขนาดนี้ไง ใช่ รถนี่ก็เกือบเป็นร้อยอะน่าจะได้ครับ
ก็ฝากอะไรเงี้ยเป็นกลุ่มอะไร
ก็ ฝากกลุ่มด้วยครับ กลุ่มท้ายรีสอร์ทนะครับ แล้วก็อั๋นช็อปคาร์บอนบางแสน นะครับ แล้วก็ ทาง Facebook นะครับบางเม่น ก็ช่วยกดติดตามถูกใจเวลาโพสอะไรก็ ช่วยแชร์ช่วยอะไรไปนะครับ อาจจะมีเนื้อหาดีๆนะครับ แล้วก็ฝากอย่างหนึ่งก็วัยรุ่นสุดลับ
เดี๋ยว
นะครับ ก็ฝากไว้ด้วย
ก็เดี๋ยวว่างๆมีโอกาสเดี๋ยวมาขอรีวิวรถคันนี้บ้างเอาไปลง
จัดเลยพี่
YouTube หน่อย
ได้เลยครับ
ได้
ได้เลยครับ
ครับก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับครับสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ